สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Fatonah Waebula รหัสนักศึกษา 452 ค่ะ วันนี้มานำเสนอเกี่ยวกับธุรกิจเครื่องสำอางจากผลไม้ไทย โดยมีแบรนด์ชื่อว่า "ลออ" ค่ะ โดยคำว่า ลออ มีความหมายว่างาม สวย หรือสวยผุดผ่องนั่นเองค่ะ ผลไม้ของไทยมีรสชาติอร่อยและให้คุณค่าของสารอาหาร วิตามิน เกลือแร่ที่สำคัญมากมาย มีสรรพคุณในการรักษาโรค สามารถสกัดใช้ในอุตสาหกรรมเครื่องสำอางได้อีกด้วย โดยที่เนื้อของผลไม้สามารถเป็นวิตามินที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย และเปลือกของผลไม้บางชนิดมีคุณสมบัติที่เหมาะสมต่อการพัฒนาเพื่อให้เป็นผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง โดยมีกระบวนการแปรรูปผลไม้อบแห้งแบบแช่แข็งให้เป็นผง โดยผ่านเทคโนโลยีที่สะอาด ยังทำให้ใช้ประโยชน์จากผลไม้ได้ครบทุกส่วน โดยที่ไม่ต้องทิ้งส่วนใดส่วนหนึ่งทำให้เกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม และอีกอย่างยังสามารถช่วยเพิ่มมูลค่าของมังคุดที่เป็นผลไม้เศรษฐกิจของไทยที่ล้นตลาดได้อีกด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพิมพิสุทธิ์ชัยบุภารหัสนักศึกษา 6524104471 ค่ะ ความเป็นมานะคะ ในปัจจุบันผลไม้ไทยได้รับความนิยมมากขึ้นในตลาดต่างประเทศ เนื่องจากผลไม้ไทยมีรสชาติอร่อย มีความหลากหลาย และหมุนเวียนเปลี่ยนไปตลอดทั้งปีนะคะ จึงทำให้เกษตรกรไทยเนี่ยหันมาปลูกผลไม้กันมากขึ้น จนทำให้เกิดปัญหาผลไม้ล้นตลาดและราคาที่ตกต่ำนะคะ อย่างไรก็ตาม ได้มีการพัฒนาและแปรรูปผลไม้ไทยเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ รวมทั้งเครื่องสำอาง ซึ่งเป็นวิธีการหนึ่งที่จะสามารถช่วยแก้ปัญหาดังกล่าวได้ แนวโน้มทางการตลาดของผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางในประเทศไทยและต่างประเทศนะคะกำลังขยายตัวอย่างต่อเนื่องเลย ผู้ผลิตเครื่องสำอางได้พยายามที่จะพัฒนาวัตถุดิบตัวใหม่เพื่อดึงดูดลูกค้า ผลไม้ไทยจึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจ โดยผลไม้ไทยหลายชนิดมีสารทางชีวภาพที่มีฤทธิ์ทางเครื่องสำอางที่สามารถนำมาพัฒนาเป็นวัตถุดิบทางเครื่องสำอางตัวใหม่ได้ โดยนำมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางนะคะ จะยกตัวอย่างสารสกัดนะคะ ก็คือมีสารสกัดจากเปลือกเมล็ดลำไย คือสามารถนำฤทธิ์ดังกล่าวไปชะลอความแก่ลดริ้วรอยป้องกันแสงแดดและทำให้ผิวเนี่ยเราเต่งตึงมากยิ่งขึ้นนะคะ สารสกัดจากมังคุดพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ป้องกันการเกิดสิวและลดรอยได้ สารสกัดจากเงาะนะคะ มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ สามารถต้านเชื้อแบคทีเรียที่ก่อโรคได้ แล้วก็สุดท้ายนะคะ สารสกัดจากเปลือกมะละกอฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งจะสามารถนำมาพัฒนาเป็นเครื่องสำอางได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวขวัญชนกมั่นคงพิทักษ์กุลค่ะ รหัส 4466 นะคะ จะมาพูดถึงแหล่งวัตถุดิบของเครื่องสำอางลออนะคะ ภาคใต้นะคะของเมืองไทยนั้นขึ้นชื่อว่าเป็นดินแดนที่มีผลไม้ขึ้นชื่ออยู่หลายชนิด และเป็นแหล่งเพาะปลูกชั้นดีในเรื่องของผลผลิตที่ได้นั้นส่วนใหญ่แล้ว จะปลูกผลไม้ที่มีความคงทนต่อสภาพความร้อนชื้นได้สูงค่ะ ซึ่งแต่ละพื้นที่นะคะจะมีผลไม้ท้องถิ่นแตกต่างกันสำหรับแหล่งที่พบการปลูกมังคุดนะคะพบว่าเป็นการปลูกมากในแถบภาคใต้ของประเทศไทย ซึ่งจะอยู่ที่ภาคใต้ตอนล่างนะคะ จะอยู่ที่จังหวัดชุมพรและนครศรีธรรมราช ระนอง พังงา นราธิวาส และจังหวัดสุราษฎร์ธานีตามลำดับ นอกจากนี้ผลไม้นะคะ ก็จะมีทั้งประโยชน์มากมายและราคาประหยัดค่ะ ที่สำคัญไม่ส่งผลเสียต่อร่างกายของผู้บริโภคด้วยค่ะ ค่ะ
ค่ะ ต่อไปก็เป็นสถานที่ตั้งโรงงานการผลิตนะคะ โรงงานของเราจะตั้งอยู่ที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา เนื่องจากว่าเรามีทฤษฎีการได้เปรียบอยู่3ประเด็นด้วยกันนะคะ ประเด็นแรกก็คือประเด็นด้านเศรษฐกิจ จังหวัดสงขลาเนี่ยจะเป็นจังหวัดที่เป็นแหล่งผลิต เป็นแหล่งที่มีพืชผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลองกอง มังคุด ทุเรียน หรือว่าจะเป็นยางพารานะคะ ทำให้มันได้เปรียบเนื่องจากว่าเป็นแหล่งพื้นที่ที่เราจะสามารถหาวัตถุดิบได้โดยง่ายนะคะ นอกจากนี้สงขลายังเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามได้รับการยอมรับจากทั้งในประเทศและต่างประเทศ ซึ่งมีการแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามและหลากหลาย อย่างเช่น การท่องเที่ยวทางด้านวัฒนธรรมย่านเมืองเก่าสงขลา หรือจะเป็นการท่องเที่ยวด้านทางธรรมชาติหาดสมิหลา หรือจะเป็นการท่องเที่ยวด้านการค้าที่ตลาดกิมหยงนะคะ นอกจากจะมีแหล่งท่องเที่ยวที่หลากหลายแล้ว จังหวัดสงขลายังมีการจัดงานเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปีด้วย อย่างเช่นงานลอยกระทง งานปีใหม่ งานวันสงกรานต์นะคะ นอกจากนี้เนี่ยยังเป็น แหล่งที่เขามีแผนการอยู่ใต้แผนการ IMTETT ด้วยนะคะทำให้เปิดโอกาสในการสร้าง สถานที่ท่องเที่ยวได้หลากหลาย เป็นประตูที่เชื่อมเศรษฐกิจของภาคใต้นะคะ เชื่อมโยงกับเพื่อนบ้านว่าจะเป็นด้านการค้าการขนส่ง หรือจะเป็นการลงทุนและด้านการท่องเที่ยวก็สามารถเชื่อมโยงได้หมดเลยนะคะ นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งการค้าชายแดนที่มีมูลค่าการค้าสูงสุดในประเทศไทยนะคะ คิดเป็นร้อยละ 62 ของมูลค่าการค้าชายแดนทั้งประเทศค่ะ แล้วก็ยังเป็นศูนย์กลางด้านการค้าการลงทุนการบริการต่างๆของภาคใต้ อย่างเช่นตลาดหลักทรัพย์ ธนาคารแห่งประเทศไทย หรือจะเป็นนิคมอุตสาหกรรมฉลุงนะคะ ซึ่งขนาดเศรษฐกิจของจังหวัดสงขลาเนี่ย มีเศรษฐกิจที่ขนาดใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของภาคใต้ มีผลิตภัณฑ์มวลรวมต่อหัวเนี่ยเป็นอันดับที่ 5 ของภาคใต้ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นด้านพื้นที่นะคะ พื้นที่ของเราก็จะตั้งอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมสงขลาซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลของนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะคะ ตั้งอยู่บนพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษชายแดน เป็นเศรษฐกิจพิเศษชายแดน ซึ่งเขา มีการ ให้กับซึ่งเขาจะมีการ ซึ่งนิคมอุตสาหกรรมสงขลาเนี่ยเขามีวัตถุประสงค์เพื่อจะเสริมสร้างการค้าการลงทุนในพื้นที่ชายแดนของประเทศไทยนะคะ แล้วก็เพื่อส่งเสริมรายได้ให้กับคนในพื้นที่ด้วย เนื่องจากอุตสาหกรรมสงขลาเนี่ยเขาก็จะมีกลุ่มอุตสาหกรรมเป้าหมายที่เขาอยู่ในแผนการของเขาเนี่ยค่ะ ซึ่งธุรกิจ เครื่องสำอางจากผลไม้ไทยของเราเนี่ยก็เป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมที่ได้รับการส่งเสริมด้วยนะคะ เพราะเขาจะมีอุตสาหกรรมส่งเสริมอย่างเช่น กลุ่มการเกษตรผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร บรรจุภัณฑ์ทาง พลาสติก หรือจะเป็นผลิตภัณฑ์ด้านเคมี อุตสาหกรรมการบริการเนี่ยค่ะ ซึ่งของเราก็จะเป็นหนึ่งในที่อุตสาหกรรมด้านเขาได้รับการสนับสนุนด้วย สถานที่ที่เป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คืออยู่ใกล้กับด่านศุลกากรสะเดาบูเก็ตกายูฮิตัมนะคะของประเทศมาเลเซีย ซึ่งเขาก็จะมีสิทธิประโยชน์มากมายอย่างเช่น ยกเว้นภาษี 13 ปีนะคะ หรือว่าจะเป็นการส่งเสริมภาษีต่างๆของกนอ หรือว่าจะเป็นการที่เราจะมีการลดค่าเช่าให้ด้วยนะคะ ซึ่งมันจะเป็นการคมนาคมก็สะดวก มีแหล่งท่องเที่ยว โรงพยาบาลโรงเรียน แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยรอบนิคมเลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นด้านแรงงานนะคะ จังหวัดสงขลาเนี่ยเป็นศูนย์กลางการศึกษาของภาคใต้ที่มีการจัดการศึกษาทุกระดับที่มีคุณภาพ เป็นที่ยอมรับทั้งในและต่างประเทศนะคะ มีมหาวิทยาลัยเนี่ยทั้งหมด 5 แห่งนะคะไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ มหาวิทยาลัยทักษิณ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา หรือจะเป็นมหาวิทยาลัยราชมงคล เทคโนโลยีราชมงคลศรีวิไลหรือจะเป็นมหาลัย หาดใหญ่ด้วยกันนะคะ ซึ่ง มีมหาลัยมากมายเนี่ยเพื่อที่ว่าสามารถที่จะสนับสนุนการพัฒนาของจังหวัดได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านการเกษตรด้านสิ่งแวดล้อมหรือด้านการวิจัยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังเป็นศูนย์กลางการบริการทางการแพทย์ด้วยนะคะ ทางการแพทย์และการสาธารณสุขของภาคใต้ ไม่ว่าจะเป็น โรงพยาบาลสงขลานครินทร์หรือว่าโรงพยาบาลหาดใหญ่ หรือจะเป็นโรงพยาบาลเอกชนที่เป็นโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ก็สามารถที่จะใช้บริการได้ ขอบคุณค่ะ
ทุนนะครับก็คือเนื่องจากว่าประเทศเกาหลีเนี่ยเป็นประเทศที่โด่งดังในระบบเศรษฐกิจนะครับก็เป็นหนึ่งใน10ประเทศเลยครับที่มีมูลค่าสูงมากๆครับ ในด้านของเศรษฐกิจครับซึ่ง เป็นพวกสินค้าเครื่องสำอางมังคุดของเราเนี่ย มันยิ่งเหมาะกับเกาหลีเลยครับเพราะว่าเกาหลีเนี่ยด้านอุตสาหกรรมเขาในด้านความงาม ซึ่งเป็นที่ เชื่อมั่นของประเทศไทยครับแล้วก็ เอ่อ มีเรื่องการศัลยกรรมเรื่องความสวยงามเนี่ยเข้ามาทำให้ เกาหลีเนี่ยเป็นประเทศที่ น่าน่าชวนมาลงทุนมากๆครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยครับในประเทศไทยของเราเนี่ย มีความสัมพันธ์กับเกาหลีมายาวนานนะฮะแต่ว่าประเทศไทยเราเองเนี่ยกลับมีเงินลงทุนจากเกาหลีเนี่ยน้อยมากๆครับซึ่ง มันขัดแย้งกันกับความที่เราอุตส่าห์ได้รู้จักเกาหลีมาอย่างยาวนานครับก็เลย นี่เป็นเหตุผลหลักๆนะครับที่ชวนเกาหลีมาร่วมงานด้วยกันครับ
สวัสดีค่ะ นิชาแป้นศรีนวลรหัส 4472 นะคะ จุดแข็งของอุตสาหกรรมความงามของเกาหลีนะคะหนึ่งก็คือภายในตลาดความงามหลายแบรนด์ก็จะมีคู่แข่งกันแต่ละแบรนด์มักจะมีจุดยืนที่คล้ายกันนะคะ พยายามสื่อสารการดูแลผิวเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดี เหมือนผิวของชาวเกาหลีนะคะ ส่งผลให้จุดยืนนั้นเป็นอีกหนึ่งภาพที่เสริมความแข็งแกร่งของอุตสาหกรรมความงามเกาหลีใต้ค่ะ สองนะคะการเลือกใช้อินฟลูเอนเซอร์อย่างเหมาะสมนะคะได้รับความเชื่อถือแล้วก็มีอิทธิพลมากนะคะในหลายๆประเทศนะคะ สามนะคะเลือกใช้นวัตกรรมใหม่ที่ ทำให้ผู้คนเนี่ยจดจำนะคะเสมอ สี่นะคะทันสมัยรวดเร็วเสมอวงการเกาหลีนะคะที่มีนักการตลาดนักวิทยาศาสตร์โรงงานผลิตและคนทำงานในกลุ่มในทุกภาคส่วนนะคะพร้อมที่จะทำงานอยู่ตลอดเวลา ห้านะคะการให้ความรู้แก่ผู้บริโภคที่ทำให้ไม่รู้สึกว่าเรากำลังขายอยู่นะคะหกปัจจัยสำคัญที่ในทำให้วงการ อุตสาหกรรมความงามเกาหลีใต้นะคะไปในไกลก็คือจะมีพวก K-pop นะคะกระแสศิลปินต่างๆนะคะก็จะได้รับความนิยมรวมถึง วัฒนธรรมของชาวเกาหลีด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
อาจารย์ก็คือผมจะเริ่มจาก strength ก่อนก็คือจุดแข็งนะครับก็จุดแข็งของการที่ให้ประเทศเกาหลีมาลงทุนเนี่ยก็คือเนื่องจากประเทศเกาหลีมีความสัมพันธ์ยาวนานกับประเทศไทยมากว่า 65 ปีแล้วครับและที่สำคัญเลยเราก็รู้อยู่แล้วว่าประเทศเกาหลีเนี่ยเป็นประเทศที่ค่อนข้างเจริญแล้วก็มีวัฒน นวัตกรรมนะครับแล้วก็เทคโนโลยีสมัยใหม่ที่ ก้าวกระโดดไปจากประเทศเราเป็นอย่างมากครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยมีความคลั่งไคล้กับประเทศเกาหลีมากโดยเฉพาะเรื่องศิลปินเรื่อง หนังซีรีส์อะไรอย่างนี้นะครับก็มีแฟนคลับประเทศไทยจำนวนมากครับและปัจจุบันเนี่ยประเทศเกาหลีเองก็ มีความสนใจที่จะมาเที่ยวประเทศไทยด้วยครับทำให้ประเทศไทยเนี่ยเริ่มเป็นที่สนใจของประเทศเกาหลีครับซึ่งเหมาะกับการลงทุนมากครับ ส่วน ในส่วนของ weakness นะครับคือจุดอ่อนนะฮะก็การลงทุนจากเกาหลีเนี่ย ในประเทศไทยเนี่ย ถึงแม้เราจะมีความสัมพันธ์กันมายาวนานกว่า 65 ปีครับแต่ว่าประเทศเกาหลีเองเนี่ยก็ได้มาลงทุนที่ประเทศไทยน้อยมากๆครับ ซึ่ง ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีเหตุผลอะไรนะครับแต่ว่า จากที่มีบทวิเคราะห์ต่างๆก็ เนื่องจากเกาหลีเนี่ยไม่ค่อยได้มาลงทุนที่ไทยเลยแต่ว่า ชื่อเสียงที่เราเคยไปทำชื่อเสียนะฮะที่เคยไปทำที่เกาหลีก็จะมีเรื่องผีน้อยครับ ซึ่งเป็น คนที่แอบไปอาศัยในเกาหลีแล้วไปแอบทำงานโดยที่ผิดกฎหมายครับซึ่งทำให้นักลงทุนในเกาหลีเนี่ย มี เกิดการกลัวที่จะมาลงทุนในประเทศไทยด้วยครับ ครับในส่วนของ opportunity นะครับคือโอกาสฮะก็คือการร่วมมือกันระหว่างประเทศเกาหลี ผมมองว่าถ้าเกาหลีได้มีโอกาสร่วมมือกับประเทศไทยเนี่ยเราจะสร้าง Impact ยิ่งใหญ่ให้กับโลกได้จริงๆครับ เพราะว่าอย่างที่ประเทศไทยก็เคยมีศิลปินที่ไปโด่งดังที่เกาหลีก็ทำให้โด่งดังไปทั่วโลกก็อย่างเช่นแบล็คพิงค์นะครับที่ลิซ่าที่ชื่อลิซ่าครับ แล้วก็ เหตุผลอีกหนึ่งเหตุผลก็คือ ที่ประเทศไทยเนี่ยมันมีคนเกาหลีมาลงทุนน้อยทำให้ คนเกาหลีที่จะมาลงทุนเนี่ยมีพื้นที่ให้ลงทุนเป็นจำนวนมากๆเลยครับ แล้วส่วนสุดท้ายนะครับคือ threat ครับคือผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยมีจำนวนมากอยู่แล้วครับซึ่งประเทศไทยเนี่ย ถ้าจะมาลงทุนจริงๆต้องการความแตกต่างมากๆเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยที่ประเทศไทยเนี่ยมีนักลงทุนจากประเทศญี่ปุ่น มาลงทุนเป็นจำนวนมากอยู่แล้วซึ่งประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็น คู่แข่งที่ค่อนข้างจะหนักหนาเลย กับประเทศเกาหลีนะฮะซึ่ง นี่แหละครับคือจุดที่เป็นจุดบอดนะฮะ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Fatonah Waebula ค่ะ รหัส 453 สำหรับสิ่งที่ต้องการให้ประเทศไทยสนับสนุน ก็จะมีเรื่องสิทธิประโยชน์สำหรับการลงทุน การให้บริการแบบสิทธิเดียว หรือ One Stop Service ปรับปรุงสินค้าและบริการให้สามารถแข่งขันภายใต้นโยบายการเป็นตลาดและฐานผลิตเดียว ลดความซับซ้อนและความไม่โปร่งใสทางด้านกฎหมายและระเบียบต่างๆ มุ่งเน้นพัฒนาทักษะด้านภาษาให้แก่เจ้าหน้าที่ การจัดทำแผนปฏิบัติงานเพื่อรองรับการร่วมลงทุนจากประเทศเกาหลี ส่งเสริมด้านแหล่งวัตถุดิบที่มีคุณภาพและเพียงพอต่อการผลิตสินค้า ส่งเสริมการวิจัยและการพัฒนาคุณภาพเพื่อผลิตภัณฑ์ให้มีความหลากหลายและมีมาตรฐานค่ะ
สวัสดีครับ ผมอธิพล สลานนท์ รหัส 435 นะครับ
สวัสดีค่ะ นางสาวสุธาสินี หมื่นราชค่ะ 436 ค่ะ
ครับ ในสไลด์นี้นะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องสิ่งที่ต้องการได้รับการสนับสนุนจากประเทศเกาหลีนะครับ เราต้องการการยกเว้นลดหย่อนภาษีอากรสำหรับขาออกของการนำเข้าเครื่องจักรมาใช้ในประเทศไทยนะครับ แล้วก็ อนุญาตให้สามารถนำผู้เชี่ยวชาญเข้ามาปฏิบัติงานในประเทศไทย และอนุญาตให้นำเข้าซึ่งเงินตราต่างประเทศนะครับ มาใช้ในประเทศไทย และรัฐบาลเกาหลีควรส่งเสริมนวัตกรรมเทคโนโลยีการ วิจัยและพัฒนา รวมทั้งการสร้างมูลค่าเพิ่มในภาคการผลิตและบริการนะครับ
ต่อไปนะคะ ส่งเสริมด้านการศัลยกรรมและความสวยความงามค่ะ และช่วยผลักดันผลิตภัณฑ์ให้มีการใช้เทคโนโลยีที่มีคุณภาพสูงในราคาที่คุ้มค่ากับผู้บริโภคมากที่สุด ส่งเสริมการกระจายสินค้าให้ออกสู่ตลาดทั่วโลกค่ะ